วันนี้เราจะมาลองกินลอดช่องสิงคโปร์ที่สิงคโปร์กันค่ะ ทุกคนตอนนี้กำลังต่อคิวอยู่นะคะเนี่ย
ไม่รู้ชื่อร้านอะไรแต่เป็นร้านเล็กๆที่แบบคนต่อคิวเยอะมาก
ใช่
เออ ราคาเท่าไหร่นะ
สองจุดห้า ไหม
สองจุดห้า ใช่ใช่อ๋อนั่นไง สองจุดห้า ดอลลาร์อุ้ยบางคนซื้อกลับเป็นสามสี่ถุงเลยแสดงว่าร้านดังเลยเนี่ยเห็นไหมเห็น
เออ ใช่ไหม
พี่คนนี้ซื้อกลับสามถุงเลยอ่ะ
เออ
วิแสดงว่าร้านนี้ต้องอร่อยจริง ต่อคิวต่อคิวไว้ อย่าพลาดนะเสียม้านะ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังต่อคิว
คือเราเดินผ่านมันน่ากินมากเลยนะ
เออ หิวเหรอ
ไม่ได้หิว
<laughs> ไม่ได้หิวเลย <laughs> โอ้ดูดูดูเห็นไหมเขากำลังทำนี่เห็นไหมเห็นไหมเขาจะตัก โอ้ แล้วก็จะตักนี้ลงไป
โอ้เธอ ข้างหลังเราคิวยาวมาก
คิวยาวมาก มันต้องคุ้มค่ากับการต่อคิวแน่นอน
เออ เมื่อไหร่จะถึงคิวฉัน
<laughs>
อันแก้วยาวแก้วใหญ่หรือเปล่า มันสาม
ใช่ ครับ ถ้าเป็นครับธรรมดามันเป็น สองจุดห้า เธอจะเอาแบบจัมโบ้หรือว่าธรรมดา
เอาธรรมดา จัมโบ้มันดูเยอะ
<laughs> กลัวกินไม่หมด Yeah, can do one traditional นี่นะครับ
วัน
เดี๋ยวให้ดูที่เขาจะทำนะครับโอ้ขายดีมาก นี่ครับก็จะมีพวกขนมมีอะไรพวกนี้ด้วย นี่อ๋อ นี่ครับ เขาจะเอาน้ำแข็งใสก่อน ปั่นเป็นน้ำแข็งออกมา แล้วก็ตัก
อันนี้น่าจะเป็นน้ำเชื่อม
โอ้โห นี่ ดาว แล้วก็นี่ yeah
One yes.
แล้วเขาก็จะปิดถุง เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็ออกมาเลยนะ
Two.
อือหือ น่ากินมาก เฮ้ย มันมีกล้วยทอดด้วยเหรอ
เออ
เออ
What is it? How much? No, this how much?
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ How much? How much กะหรี่ปั๊บ one eighty. โอกะหรี่ปั๊บ one
<laughs>
เอากะหรี่ปั๊บ
เออ
อันหนึ่ง
อันหนึ่งก็พี่พูดไทยได้
พี่พูดไทยได้เหรอ อุ้ย
<laughs> พูดชัดกว่าเราอีก
ไส้อะไรอะคะเนี่ย
อ๋อ
Potato โอ้กะหรี่ปั๊บไส้
โอเค
potato
ไก่โอ้ยสามสี่สิบ
สี่ดอลลาร์สามสิบ
โอเค เดี๋ยวไปลองกินดูดาว
สี่ดอลลาร์สามสิบ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เอาหลอดเอาหลอด โอเค ได้มาแล้ว โอ้โห
ได้มาแล้วค่ะ
ก็จะได้ เดินไปทางนู้น
ดูคิวยาวมาก
<laughs> รอคิวยาวมาก
กว่าจะได้ต่อคิวนานมาก
เออ
อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ที่เราไปต่อคิว เราไม่ได้กินที่ไทยนะคะ เรากินที่สิงคโปร์เลยค่ะ นี่
โอ้โห ดูน่ากินมาก เดี๋ยวจะแกะไอ้นี่ให้
เจาะดังป๊อกเลย
อ่ะ
สองจุดห้า
สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณหกสิบบาท
มันมันต้องเขย่าไหมลูก เขย่าให้มันเข้ากันไหม
เขย่าหน่อยลองเขย่าหน่อย เออ อุ้ย นี่ไงมันเข้ากันแล้ว
เออ
เฮ้ย
เขาใส่เป็นแก้วกินแบบนี้นะคะทุกคน ที่ดูเขาตักเมื่อกี้เขาใส่น้ำแข็งใสด้วย
เออ
แล้วก็น้ำเชื่อม แล้วก็ลอดช่อง
ดูดิจะสมกับการรอคอยไหม
เอ้ย
เสียงสวรรค์ ลองชิม เฮ้ย
เอ้ยอยากเอาอีก
<laughs>
เฮ้ยหวานอร่อยมาก
เนี่ยให้ดูคนต่อคิวนะครับเนี่ยเห็นไหมร้านอยู่ตรงโน้น คนต่อคิวเยอะมาก
หืม เฮ้ยอร่อยมากจริงลอดช่องเขาเป็นเส้นแบบเล็กๆนะคะทุกคนอร่อยมาก
อืม <laughs> อ่า แล้วมันกินง่ายนะมันเป็นแบบเขาเรียกเป็นถ้วยเป็น cup แบบนี้
อืม
มีอันนี้ถ้วยเล็กนะ ถ้า cup ใหญ่ก็ประมาณ สามจุดแปด
ใช่ค่ะ
เพิ่มอีกหนึ่งดอลลาร์
น้ำน้ำอันนี้น่าจะเป็นแบบน้ำอ้อยคล้ายๆน้ำอ้อย
อ่ามันจะหอมใช่ไหม
หรือว่าน้ำเชื่อมมันจะหอม
เอออันนี้ชื่อร้านเขา
เฮ้ย
ขอขอดูชื่อร้านหน่อย
ชื่นใจ มาการเมลากะ
อ่ามากันเมลากะอืมอ๋อมะละกาหรือเปล่า
เหรอ
เออ
เมลากา
นี่นะครับ
อืม
อืม
สมกับการรอคอยถ้าบ้านเรามันจะมีความมันๆของกะทินะคะอันนี้เขาไม่ได้ใส่กะทิมาเลยมันจะมีแบบความหวานอืมมันหอมแล้วก็
<laughs> อ่า มันหอม เฮ้ยเธอลองอะไรนะกะหรี่ปั๊บ
เขาใส่น้ำแข็ง
กะหรี่ปั๊บเธอเนี่ย กะหรี่ปั๊บ พี่ก็พูดไทยชัดกว่าเราอีกเมื่อกี้
เราเห็นเหลือบไปมองเห็นกะหรี่ปั๊บโคตรกะหรี่ปั๊บค่ะทุกคน
<laughs> อ่า ใหญ่มากอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ให้ดู อันนี้หนึ่งจุดประมาณหนึ่งจุดแปด
ที่ร้านขายนี่นะที่ร้านขายอันนี้ อ่า
นี่ โคตรกะหรี่ปั๊บ
เดี๋ยวมาลองชิมดู
ตาเราดีมาก
<laughs>
ชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคนให้ดูเดี๋ยวมาลองกินโคตรกะหรี่ปั๊บอุ้ยเราเราอยากรู้ไส้อะไรเราเราจะบีบให้ดูนะอุ้ยร้อนๆเลยลุง
เฮ้ยมันร้อนๆเลยเหรอ
ใช่
ตอนแรกเห็นดูนึกว่าแบบเขาทำไว้นานแล้วโอ้ยโอ้ยควันออกเลยอ่ะ
นี่ เป็นไส้แบบนี้ควันออกเลย
โอ้โหดาว
โอ้ยฮอนฮอน
<laughs> วิร้อนมากเลยนะระวังนะ
อืม มันคล้ายๆอันนี้ เนี่ยเขาเรียกแกงใต้อะพี่ลุง
อ๋อ
เครื่อง
อุ้ย
เขาเรียกอะไรนะมัสมั่นหรืออะไรเออเออเนี่ยแหละ
มัสมั่นมัสมั่นเอ้ย
ขอเป่านะคะทุกคนมันร้อน
<laughs>
ควันออกขนาดนี้ปากพองอ่ะ
ร้อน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 
คล้ายๆแบบเรากินกับข้าวแต่ไม่ได้กินกับข้าวมันมีความเป็นแป้งอยู่ข้างนี้
อ่า ก็คือมันเป็นเหมือนของคาวมากกว่าของหวาน
อืมของคาวไม่ใช่ของหวาน
อ่า
อืมนี่ให้ดูไส้
นี่
เราให้ประมาณห้า
เออ
ถ้าแบบคนที่ชอบกินแบบพวกแบบอาหารใต้น่าจะชอบประมาณนี้เลยน่าจะอร่อยเลย
ใช่
เพราะปกติเรากินแบบไส้ถั่วเหลืองถั่วแดงอะไรแถวแถวบ้านเราประมาณนี้แต่อันนี้เขาใส่เป็นแบบ
เออ
ไส้แบบเขาเรียกอะไรที่เราพูดเมื่อกี้
ของคาวเออเหมือนน้ำมัสมั่น
เออของคาว เออนั่นแหละอันนี้ถามว่าให้กี่คะแนน
อันนี้เท่าไหร่
เก้า
เก้า
อืมถ้ามีกะทิด้วยให้สิบเลย
เฮ้ย นี่นะครับมาถึงสิงคโปร์แล้วต้องมาลองลองกินลอดช่อง
เราชอบความเส้นลอดช่องมันเส้นเล็กอร่อยดีอ่ะ
มันโดดง่าย
อืม
เออ
สมกับที่เราไปต่อคิวแล้วน้ำแข็งใสคือแบบมันละเอียดมากเลยหลุดหลุดหลุดด้วยนะหลุดลง
<laughs> เออ หลุด
กินหลอดช่องปากก็หลอดช่อง
หลอดช่อง เดี๋ยวเดี๋ยว หลอดช่องหลอดช่อง
กินลอดช่องปากก็สวยนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ใช้ฟินเวอร์ lip matte ค่ะเออ
เอ อ อื้อหือ
เรือไปปัวเนี่ยเดี๋ยวพัวไปกิน
<chuckles>